สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้องไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์นะครับ มุ่งหน้าไปชมด่านถาวรฝั่งเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่ประเทศเขมรนะครับ มาจาก เป็นเรียกอะไรล่ะ มาช่องทางเขาชะงำครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ ถ้ามีเสียงที่ไม่ชัดเจนพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็ปิดแมสนะครับ โมอย่างชายแดนเล็กๆยังก็ มีความ
ทีนี้ยังก็เพลงตลอด
สมบูรณ์ เจริญ
เป็นเขาด้วยมันมีต้นไม้เยอะด้วย
ก็คือ กับเพลง
เพลงได้นังเมียนหิงใจโมเนี่ย หิงใจโมลอดเพลิงซีเมซีโอยนี่น่าจะเมียนในมือ
เยี่ยม สมบูรณ์ปะเนี่ยมันก็ต้องเมียนกับย่างให้มือต่อไป
นี่นะประเดาเนี่ยนะหวายนี่ไม้หวาย นี่ ก็ได้แต่รถส่งสินค้า
ไม่ถ่ายวิดีโอไหม ได้
เหรอ ก็ได้เข้าไปข้างใน
อย่าเยี่ยม ยืนก็เลี้ยวนะ
นี่ตรงนี้แหละ
เลี้ยวนี่ไง
เห็นในมือซื่อ
มาดูเฉยๆ
โอ้ยโจ
นี่อันนี้เป็นด่านเนาะ
นี่เป็นด่าน
ถ้าข้ามไปก็จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านกัมพูชา
เนาะ
วันนี้ต้นโตเขาคือเมร
กัมพูชา เขมร
นี่แหละ
จอบไอ้ปรุงไทยซิงจอของ
เจ้าของหมอ
เจ๊อัดตัวมือเลย
โอ้พระที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
โอเคนะ โอเคนะ นี่มาตก
ครับผม
โอเค
เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเอาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว อย่างนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านเราแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็หลังจากที่มาชม จุดผ่านแดนแล้วเราก็ จะ เดินทางกลับ ไปเที่ยวณจุดอื่นนะครับพี่น้องครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ